ที่แบบทำให้รู้ว่าเออเขาเราต้องจ่ายสามร้อยหกสิบหรือว่ายังไงอะครับ
ครับก็จริงๆเป็นคำถามที่
ค่ะ
ค่ะ
กำลังจะถามต่อแต่นี่เงินเดือน
อืม
หกพัน ทำไมต้องหัก
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ และทำไมต้องเป็นเพดานที่ เก้าพัน ด้วย
อืม
ถ้า หกพันถ้าได้
อ่าครับ
ถ้าได้รับเงินค่าจ้าง หกพัน ค่าจ้างจริงๆที่นายจ้างจ่ายเลยใช่ไหมคะ ถ้าจริงๆ หกพัน บาท ตอนนี้ขณะนี้ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ก็ สองร้อยสี่สิบ
ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สามร้อย
อืม
นะคะ ดังนั้น
อ่าทีนี้
ค่ะ
ต้องดูค่ะ
เขาจ่ายไปสามร้อยหกสิบเขาบอกว่าเขาคิดที่ฐานเงินเดือนเก้าพันนะครับ
ทำไมนายจ้างถึงต้องคิดที่ฐาน เก้าพัน ด้วยคะ
อันนี้ต้องไปถามนายจ้างละ
ค่ะต้องถามนายจ้างแหละค่ะ
<laughs> ต้องถามนายจ้างละ
อ๋อไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับทางของประกัน
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
สังคมใช่ไหมคะ
ค่ะ เราจะดูเงินค่าจ้าง
ใช่ครับใช่
เราจะดูเงินค่าจ้างนะคะ
เออ
ว่าได้รับเงินค่าจ้างจริงเท่าไหร่ มีเพดานของเราก็คือว่าขั้นต่ำนะคะ หนึ่งหกห้าศูนย์
ค่ะ
ขั้นสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะถ้าลูกจ้างได้รับในค่าจ้างใน
อืม
ในเรทตรงนี้นะคะ ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ ที่ต้องหักส่งเงินสมทบค่ะ ส่วน เก้าพัน นั้นคงจะต้องถามนายจ้างว่าตั้งมาจากไหนหรือว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
อืมครับ
ก็จริงๆแล้วคุณอารักษ์เนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่มีที่จะคือมีมีแนวทางที่จะทำอะไรได้บ้างไหมครับ
ถ้า
ครับ
แนวทางก็คือว่าถ้านายจ้างบอกว่า เก้าพัน นั้นเป็นฐานเงินค่าจ้าง คุณอารักษ์ก็ไปขอเงินเพิ่มอีกสามพัน
เพิ่มอีกสามพัน
เออ <chuckles>
นะคะ <laughs> ผลประโยชน์ของเราค่ะ
ค่ะ
ครับ
หรือหรือเขาเขาจ่ายบอก หกพัน เขาต้องมีสาเหตุนะฮะมีเหตุผลว่าทำไมต้องไปคิดที่ เก้าพัน
ค่ะ
อืม
นะต้องมีต้องมีต้องมีเหตุผล
อืมผมก็สงสัยแล้วผม
ใช่
ตอบให้เรา
นึกว่า
นะครับเพราะว่าเพราะว่า
น่า น่าจะมีทางออกอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่าเขาหัก หักไป
นี่หัก
สามร้อยหกสิบ
เกินมา ร้อยยี่สิบ นะ
เออเขาหักไปสามร้อยหกสิบเนี่ยเขาถ้าเขาคิดที่ฐาน เก้าพัน แล้วก็ส่งเงินประกันสังคมเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันแต่งบัญชีหรือเปล่าอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ เออ นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นไปได้ไหมว่าพอหักของลูกจ้างไปแล้ว
เออค่ะ
เงินที่เกินเนี่ยเอาไปจ่ายเป็นส่วนของนายจ้างไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
เออหรือหรือ
ถ้า
เออ
ถ้าเราคิดอีกแง่หนึ่งก็คือว่าตอนนี้มีกฎหมายออกมาใช่ไหมคะว่าต้องได้เงินค่าแรงวันละ สามร้อย บาท
ค่ะ
ครับ
นายจ้างก็จะเอา สามร้อย นั่นแหละค่ะ คูณสามสิบ ก็คือเก้าพัน
อ๋อเก้าพัน
อ๋
เป็นการหลีกเลี่ยงว่า
อืมครับ
อ
เขาจ่ายเงิน
อืมอืม
จ่ายแล้วนะ
ตาม อัตราค่าจ้างขั้นต่ำค่ะ
อย่างนี้ลูกจ้างก็เสียเปรียบสิครับ
ครับ
ลูกจ้างต้องไปเอาคืนค่ะสามพัน
ค่ะ ลูก
นี้ <chuckles>
ไฟฟ้อง เอ่อ ไปนะคะ ไปร้องทุกข์กับทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานได้เลยค่ะ
ตอนแรกลอง อ๋อถ้าเกิดว่าคุยกับนายจ้างลองคุยดูก่อน
อืม
ถ้าคุยรู้เรื่องก็ได้ไป
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุยไม่รู้เรื่องนี่กรมสวัสดิการเข้าไปดูแลแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะเกี่ยวกับเรื่องค่าจ้างนะคะ ว่านายจ้างจ่ายเงินไม่ตรงหรือว่าหักเงินอะไรไปไม่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจะเข้ามาดูแลได้นะคะ
ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณอารักษ์คะ นอกจากเพื่อนๆ เอ่อ นอกจากเพื่อนของคุณคนนึงแล้วเนี่ย เพื่อนคนอื่นๆของเพื่อนๆนี่โดนด้วยเหมือนกันไหมคะ
โดนครับ
โอ้
อืม
ก็หลีกเลี่ยงจาก
อันนี้แสดงว่าเสียง
ค่ะ
ค่าจ้างสามร้อยบาท
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะ
ค่ะค่ะ
นะคะ ยังไงลองติดต่อนายจ้างดูนะคะ
อือฮึ
ถ้าไม่เป็นผลเนี่ย กรมสวัสดิการ
ก็รวมกลุ่มกันเลย
ค่ะ
ได้เลย
<laughs> รวมกลุ่มกันไปเยอะๆดี
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยเรียกเงินสมทบที่เขาหักเกินไปคืนสักนิดนึงนะคะ
นะครับ
ไอ้ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
อืม
ใช่ครับมันมันเกินไปอะครับคือเขาที่เขาให้เงินเราแค่หกพันแต่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาคิดเงินประกันสังคมเราที่เก้าพัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่าครับ
อ่ะยังไงลองติดต่อดูนะคะ
อืม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีคุณจิราพรบอกมาเรื่องค่าจ้างค่าต่ำเรานึกบางอ้อเลย
นี่ไง
สามร้อย
ใช่เลยนะคะ
สามร้อย
ใช่ค่ะอืม
มีผลเลยนะฮะอันนี้หลีกเลี่ยงอ่ะ
เออนี่คิดง่ายๆเลยนะ
อืมหลีกเลี่ยงนายจ้างพยายามที่จะ
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
แต่งบัญชีเลยใช่
เฉไปเฉมา
เออซิกแซ
ไหมคะ
ค่ะอืม
กนะนะฮะแต่ว่าประเด็นคือหลีกเลี่ยงเนี่ยแล้วก็ยังไปหักเงิน
เออ เพื่อเป็นการยืนยันให้ตัวเองด้วย
หักเงินเกินอีกนะคะอืม
นะครับ ก็ต้องหักเพราะว่า
โอ้นี่หลายกระทง
อืม
เพราะว่าต้องต้องแต่งบัญชีให้มันเหมือน
นะ เออ
ถูกไหมฮะก็ต้องต้องหักในเพดานที่ เก้าพัน
แล้วพอหักไปในเพดาน
อืม
เก้าพัน แล้วเนี่ยไอ้ส่วน
แทนที่จะมาคืนไม่คืน
ส่วนส่วนที่เหลือไปจะตรงไหน
เออส่วนต่างไปไหน
เออ
ร้อยยี่สิบหนึ่งคน
นะฮะ
ถ้ามีสักสิบคน
ก็พันสอง
พันสอง
ครับ
ค่ะอืม
นะคะ สักสักร้อยคนก็หมื่นสอง มันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
อันนี้ต้องมีคำ
เออ
ค่ะ
ตอบเหมือนกัน
นะครับ
งั้นเป็นลูกจ้างที่ดีนะคะ
นะคะ
ช่วยเช็คสิทธิ์ของตัวเองด้วยว่าค่าจ้างเท่าไหร่
ใช่
ถูกหักเงินไปนะคะ นะคะ ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดไหม อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เงินสมทบเราหักแค่ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ได้รับเงินค่าจ้างเท่าไหร่นะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ และคิดมาว่านายจ้างหักถูกต้องหรือไม่ด้วยค่ะ
ครับนี่เป็นประเด็นที่เรากำลังจะถามต่อไปฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
วิธีการหักอย่างผมอย่างคุณรังสีมาเนี่ยเงินเดือนสองแสนอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
อันนี้ต้องต้องหักสองแสนใช่ไหมฮะ
สมพรปากค่ะคุณโดม <laughs> อ๋อนึกว่า
ไม่ค่ะ คิดแค่ แค่หมื่นห้าเอง เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
จะเก็บให้สักสอง
ค่ะ
ครับอันนี้เพดานเพดานสูงสุดเราวางไว้ที่หมื่นห้า
แสนเหมือนกัน
หมื่นห้า
ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ต่ำสุดอย่างเป็นกรรมกรอย่างเป็นอะไรเนี่ยนะฮะเท่าไหร่ฮะ
ก็หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะ
อืม
อืม
คะ
คือคือหนึ่งหกห้าศูนย์นี่อาจจะเป็นพนักงานรายวันสอง
พาร์ทไทม์
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งไปทำงานสามวันสองวันอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะถ้าเกิดคนไหนท่านใดนะคะ ที่ได้รับอัตราค่าจ้างต่ำกว่า หนึ่งหกห้าศูนย์ เราก็จะปัดเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ทันทีนะ
อ๋
อืม
คะไม่ใช่ว่าได้
อ
ได้เดือนนี้ได้ ห้าร้อย บาท คิดจาก ห้าร้อย บาท ไม่ใช่นะคะ ก็
ไม่ใช่
ค่ะ
ต้องคิดจาก หนึ่งหกห้าศูนย์
ครับหรือไม่จ่ายก็ไม่ใช่นะฮะก็คือเอาเพดานขั้นต่ำไว้
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสิทธิเจ็ดกรณีเนี่ยมันต้อง เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับถ้าท่านท่านไปใช้สิทธิ์ของท่านนะ
ค่ะ
ค่ะในเรื่องของเพดานขั้นต่ำที่หักมาเนี่ย
ฮะ
คุณผู้ชมบางคนเข้าใจว่าเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น เนี่ย จ่ายประกันสังคมทุกเดือนจ่ายเยอะด้วย ต้องบอกก่อนว่าเก็บมาแค่ส่วนหนึ่งของ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
นะคะ อันนี้หลายคนยังคงเข้าใจผิดกันอยู่นะแล้วก็อย่างที่เมื่อสักครู่บอกว่าเพดานอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ย บางคนได้ ห้าร้อย ก็ยังต้องหักในส่วนของ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เพื่อที่จะมาคำนวณในเรื่องของการรักษาค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ
ค่ะ
บางทีไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ไปใช้สิทธิ์ตามประกันสังคม ก็จ่ายมาแค่ ห้าร้อย แต่คุณใช้สิทธิ์เกินนะ
อืมอืม
เออ ก็ต้องมองถึงตรงนั้นด้วยนะคะ
ครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงเจ้าหน้าที่ของประกันสังคมที่เข้าไปตรวจสอบนายจ้างที่ไม่ส่งเงินสมทบบ้างหรือแต่งบัญชีบ้างหรืออะไรต่างๆนะครับครั้งแรกว่ากล่าวครั้งแรกเรียกมาพบครั้งที่สองว่ากล่าวตักเตือนอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้โดยทางกฎหมายเจ้าหน้าที่ประกันสังคมเนี่ยสามารถที่จะเป็นพนักงานได้เลยใช่ไหมอันนี้เป็น
ค่ะ
เป็นตามกฎหมายหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ตามกฎหมายของเรานะคะ พนักงานประกันสังคมหรือว่าข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ประกันสังคมนะคะ เป็นพนักงานนะคะตามมาตรา
ครับ
แปดสิบ ของเราว่า
อืม
สามารถที่จะเข้าไปในสถานประกอบการนะคะ
ครับ
เข้าไปตรวจเอกสารโดยที่นายจ้างจะต้องนำเอกสารบัญชีค่าจ้างมาให้เราดูนะคะ
ค่ะ
หรือว่าบัญชีรายชื่อของลูกจ้าง
อืม
หรือเอกสารต่างๆที่ทางเจ้าหน้าที่จะขอตรวจสอบดูนะคะ
ครับ
นะคะ นายจ้างต้องอำนวยความสะดวกให้ เพราะว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนะคะ
ครับคือเกิดไปปุ๊บเนี่ยก็
อืม
ปิดเอาโซ่ล้อมปุ๊บรปภไม่ให้เข้านี้
ล่ามเลย
อืม
เป็นเรื่องหรือเปล่าฮะ
ถ้ารปภไม่ให้เข้าแล้วทางเจ้าหน้าที่แสดงบัตรนะคะเราจะ
ครับ
ค่ะ
มีแสดงบัตรว่าเราเป็นพนักงานประกันสังคมหรือข้าราชการประกันสังคม ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปในสถานประกอบการ
ครับ
แล้วนายจ้างไม่ให้รปภไม่ให้ คงจะต้องมาคุยกัน ถ้าไม่ให้จริงๆแล้ว นายจ้างสถานประกอบการนั้นมีทีท่าที่จะหลบเลี่ยงอย่างไรนะคะ
อืม
ทางเราคงจะต้องไปเชิญตำรวจมานะคะว่า
อ๋อ
อืมครับ
ขอเข้าไปคุยด้วยนิดนึง ขอดูเอกสารนะ
ค่ะ
ครับ
คะ เผื่อว่าในโรงงานนั้นมีลูกจ้างที่มีเรื่องร้องเรียนอะไรกันขึ้นมา เราจะได้เข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะ อืมเพราะว่าการขัดขวางแบบนี้เนี่ยมันส่อเจตนาไม่ดีแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ อาจจะโดนเรื่องของการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่เพิ่มอีกก็ได้นะคะ
อืม อืม ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เวลาเจ้าหน้าที่ประกันสังคมไป นายจ้างสถานประกอบการจะให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ
อืม
ครับ
ไม่เคยที่
เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ไม่เคย
<chuckles>
ไม่เคยมีที่ไหนที่จะปิดประตูหรือว่าปิดไม่ให้เราเข้านะคะ พอเห็นรถประกันสังคมตาสามเหลี่ยมไปนะคะ
อืม
นายจ้างก็จะยิ้มแย้มมา เพราะว่าเวลานายจ้างมาติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมเราก็มีมิตรภาพมิตรจิตมิตรใจไป
อืม ค่ะ
เวลาเราไปตรวจเยี่ยมนะคะ ไม่ว่าจะตรวจตามคำร้อง หรือตรวจตามปกติก็ตาม นายจ้างจะเข้าใจนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับเราค่ะ
ครับ ครับอย่างกรณีที่นายจ้างหักเงินไปแล้วอย่างของกรณีคุณอารักษ์เนี่ย
ค่ะ
นะครับอันนี้คุณอารักษ์อาจจะผลกระทบจากสามร้อยบาทนะครับแต่ว่าบางโรงงานเนี่ยบางทีเป็นโรงงานใหญ่ๆสภาพคล่องไม่ดีแล้วก็ไปอิงกับเรื่องของการส่งออกค่าเงินต่างประเทศนี่พอประสบภาวะเรื่องของเงินฝืดเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับเขาปิดกิจการนะครับไม่จ่ายเงินเดือนให้กับลูกจ้างสามเดือนสี่เดือนนั่นหมายถึงว่าก็ไม่ได้ส่งเงินประกันสังคมสมทบให้กับประกันสังคมด้วยอันนี้เราเข้าไปดูแลไงนอกจากกรมสวัสดิการที่จะต้องเข้าไปดูแลแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีแยกออกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีที่นายจ้างขาดสภาพคล่องนะคะ แล้วเขายังจ่ายเงินค่าจ้างให้กับลูกจ้างอยู่
ครับ
แต่เขาว่าแต่เวลาหักเงินค่าจ้างที่จะมาส่งเงินสมทบ นายจ้างไม่ส่งด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ
อืม
นั่น นั่นเป็นกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองคือว่าไม่จ่ายค่าจ้างเลย
ค่ะ
พอไม่จ่ายค่าจ้างก็ไม่มีเงินสมทบนะคะ ทั้งสองกรณีนั้นนะคะ ตามกฎหมายบอกว่าถ้าลูกจ้างนะคะเก็บใบสลิปเงินเดือนไว้นะคะ ว่ามีการจ่ายเงินค่าจ้าง ในกรณีแรกถ้ามีการจ่ายเงินค่าจ้าง มีสลิปเงินเดือนหรือมีหลักฐานการจ่ายเงินค่าจ้างนะคะ เราก็แม้นายจ้างจะไม่ส่งเงินสมทบให้กับลูกจ้าง เราก็ถือเสมือนว่ามีการส่งเงินสมทบ สิทธิผลประโยชน์ของลูกจ้างนั้นได้เต็มตามสิทธิ์ไม่ได้ขาดตอนนะ
อื ม
ค่ะ
คะแต่ถ้าเกิดกรณีที่นายจ้างไม่ได้จ่ายเงินค่าจ้างให้กับลูกจ้างนะคะ
ครับ
โดยที่สภาพคล่องนะคะ แต่ว่ามีการทำงานจริงนะคะ มันก็จะเข้าเป็นกรณีแรกเหมือนกันว่าก็ถือเสมือนว่ามีการจ่ายเงิน
ครับ
สมทบนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ของเราก็จะติดตามเร่งรัดหนี้ให้นายจ้างมาจ่ายเงินสมทบไปนะคะ
อืม
แต่สิทธิผลประโยชน์นั้น ลูกจ้างจะได้รับการคุ้มครองจากพระราชบัญญัติประกันสังคม ได้รับสิทธิเต็มที่เหมือนกับ
ครับ
มีการส่งเงินสมทบตามปกตินะคะ เพียง
อืม
ค่ะ
แต่เก็บหลักฐานให้นะคะว่า การจ่ายเงินพวกใบเปสลิปหลักฐานการจ่ายเงินค่าจ้างใด
ครับ
ต่างๆนะคะเก็บมายืนยันเวลามายื่นขอรับสิทธิผลประโยชน์ใดๆนะคะทางเจ้าหน้าที่จะขอเอกสารดูแล้วก็จะจ่ายสิทธิผลประโยชน์ให้ได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกต้องนะคะ
ครับ
ค่ะ มีสายจากทางบ้านนะคะมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
คุณวีรพัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
อ่าผมอยากทราบว่า ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยทำได้หรือเปล่าครับ
อืม ตอนนี้คุณวีรพัฒน์เป็นผู้ประกันตนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่สนใจ
อ๋อเป็นทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
อ๋อแต่อยาก
นะครับแต่วัน
อืม
ทำประกันสังคม
สนใจก็เข้าในอาชีพอิสระ
ค่ะ
อ่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
า
คือถ้าประกอบอาชีพอิสระของตนเองนะคะอาจจะเป็นร้านค้าเช่นร้านอาหารนะคะหรือมีกิจการอะไรก็ตามที่เป็นกิจการประเภทเจ้าของคนเดียวนะคะเป็นร้านอู่ซ่อมรถนะคะคนที่เป็นเจ้าของกิจการไม่สามารถมาขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามได้นะคะแต่ถ้ามีลูกจ้างลูกจ้างพวกเหล่านั้นขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนได้ค่ะยกเว้นเจ้าของกิจการเท่านั้นที่มาขึ้นทะเบียนไม่ได้นะคะ
ค่ะ แล้วเจ้าของกิจการขึ้นทะเบียนมาตราสี่สิบ
มาตราสี่สิบได้ค่ะ
อื ม
อ่าครับครับ
ครับ เอา เอา เอาถ้าคุณ
ขอบคุณมากครับ
วีรทัศน์อยากจะเข้ามาตรา สี่สิบ สิทธิไปมีอะไรบ้างฮะ
สิทธิของมาตราสี่สิบนะคะจะน้อยกว่ามาตราสามสิบสามนะคะการรักษาพยาบาลไม่มีบัตรรับรองสิทธิ์แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยต้องนอนในโรงพยาบาลนะคะก็จะได้รับเงินทดแทนกรณีที่นอนในโรงพยาบาลได้รับ
ครับ
ค่ะ
กรณีตายกรณีทุพพลภาพ
ครับ
นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องบำเหน็จชราภาพแต่ตอนนี้นะคะพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับเรื่องมาตราสี่สิบนะคะจะได้เพิ่มสิทธิผลประโยชน์เพิ่มมากขึ้นรออีกนิดนึงนะคะจะมีการ
ครับ รออีกนิดหนึ่ง
อืม
แก้ไขให้มากๆขึ้น
คือคือจะมีแบบที่สามออกมา
ใช่ค่ะเป็นทางเลือกค่ะเรา
ค่ะ
ครับ
เรียกทางเลือกนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็นี่นะคะ เป็นสิทธิประโยชน์ที่ขึ้นให้ชมด้วยว่ามาตรา สี่สิบ เนี่ยมีในส่วนของอะไรบ้าง
นี่ ค่ะนี่ของมาตราสามสาม สามเก้านะคะ
ครับ ครับแล้วก็มาตรา สี่สิบก็เลือกให้ได้สองแบบนะฮะ
สี่สิบค่ะ ค่ะ
นะครับ แบบ เจ็ดสิบ บาท หรือแบบ ร้อย บาท
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะครับ
ค่ะ
รออีกนิดนึงทางเลือกที่สามจะมาแล้วค่ะ
ครับ ครับ
นะหลายคนก็อยากไปอยู่ทางเลือกที่สามเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะคะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องราวของสิทธิหน้าที่ของนายจ้างและก็ลูกจ้างด้วย และก็ยังจะตอบคำถามอื่นๆของประกันสังคมด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามทั้งเรื่องราวของการรักษาพยาบาล หรือข้อข้องใจในมาตราต่างๆนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด เก้า ทีมงานจะขึ้นหน้าจอให้ตลอดเวลานะคะ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้ และช่วงหน้าเรากลับมาตอบคำถามกันต่อค่ะ
ครับ